สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่ผมครับหมูน้อยร้อยท่อนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมา สตาร์ทเครื่องหน่อยครับ ไม่ได้สตาร์ทนานแล้ว โอ้โห ดูรอยไข่ ดูทุกคน ไก่มันชอบขึ้นไปบนหัว อือหือ นะครับ แหม คงต้องเอาออกไปล้างหน่อยครับ เนี่ยแล้วมันแตกแล้วมันไหลลงมาเนี่ย ดู นู่น ตรงนู้นยังมีเลยครับ จอดนาน เอ่อ ร่วมๆ น่าจะสองเดือนแล้วมั้ง นะครับ เอ้า เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า อ้าว สวยเลย สวยเลยทุกคน มันไม่ติดนะ เนี่ยดูไม่ได้ขับนานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มัน มัน ลามันขึ้นน่ะ มันขึ้นได้ไงอ่ะ งงเลย อันนี้ผมก็ถอดนวมออกนะ ตามเบาะตามอะไรหนู ดูครับเต็มเลยครับ เออ อะไรวะ เอาเดี๋ยวไปหาที่ชาร์จมาชาร์จนะครับ นี่หม้อชาร์จของเรานะครับ เป็นหม้อเล็กๆนะครับ ก็จะมีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับ ถ้า แบตเต็มอ่ะ ตู้มันก็จะ ตู้ชาร์จมันก็จะตัดเองครับ สายไฟถึงหรือเปล่า โอ้ ถึง ไม่ได้สตาร์ทนานครับ โอ้ น่าจะหลายอาทิตย์เลยครับ ปกติผมจะสตาร์ทอาทิตย์ละครั้งไม่งั้นก็ขี่ ขี่ออกไปนะครับ ขี่ออกไปชาร์จแบต ก็ อันนี้ไม่ได้สตาร์ทหลายอาทิตย์เลย รวมๆ เกือบสามอาทิตย์อะนะครับ เดี๋ยว test test อันนี้ อันนี้ลบ เอ๊ะ ขั้วรวมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ลบ ปึ๊บ สีแดงก็จะเป็นบวกนะครับ สีแดงขาบวกเลยปุ๊บ ไม่ได้สตาร์ทนาน ก็ นี่ครับ แม็ก เอ่อ ขยับเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ ตุ้ม เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ท่านผู้ชม มันต้องคลายดิ มันต้องหมุนนี้ออกก่อน ไหนหมุนได้ก็หมุนครับ จึ๊บ หมุนออกไป ให้มัน เผื่อบางทีการชาร์จการประจุไฟอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำกันมันจะเดือดหรือเปล่านะ ก็ต้องเซฟไว้ก่อนครับ ให้มันระบายออก ถ้ามันเดือดก็ให้มันระบายออกได้ นี่ โอเค เอา เดี๋ยวผมจะชาร์จไว้สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็น่าจะติดนะครับ สวยเลยไม่ได้สตาร์ทนานไม่ติดเลย เดี๋ยวจะเอาออกไป เอ่อ ทำความสะอาดภายในนะครับ เงาเงา ตอนแรกว่าจะเอาไฟมาใส่ แล้ว ถ้าเกิด เอ่อ ผมอะ ไปอัดฟาง แล้วทีนี้ อาจจะต้องจ้างคนขับรถขนข้าวนะครับ อาจจะต้องจ้างคนขับรถคันนี้ขนข้าว แล้วทีนี้เผื่อบางที เขาไม่ได้ ระวังไฟให้เราก็ เผื่อบางทีรถจมรถอะไรครับ ก็ไม่ได้ระวังให้เราก็ เดี๋ยวคอยใส่แล้วกัน ตอนผมวิ่งดิน ดูอย่างนี้นี่ อันนี้ เรียกเกาะไม่ดูนะครับ อึอึหมดกัด ถังน้ำมันครับ ขายนะครับ ถังน้ำมันทรงนิยม หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร มีเกพร้อมนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังนอกนะครับ ก็จะมีตำหนินิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นผลต่อการใช้งานนะครับ ดู ลายข้างๆ ขาย หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ใครจะซื้อก็ สอบถามมาทางเพจนะครับ เพจ Facebook ได้นะครับ กระสงกระสี ยังเงียบๆอยู่ครับ โอ้ย จะเอาหยังมาหอยรถข่อยแน่เนาะ เงืดไหลาย ก็สำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ถามว่าแพงไหมเอาก็แพงเลยครับ ก็ดูอะไรแต่งที่ผมใส่ไปสิครับ ผมใช้มาหลายปีก็จริงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้สมบุกสมบันถึงขนาดไปวิ่งหน้าฝน งานทุลักทุเลขนาดไหนก็ดื้อดันไปวิ่งนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ผมก็รักก็ถนอมรถผมเหมือนกันนะครับ งานไหนที่มันวิ่งแล้วมันสงสารรถเกินไป ผมก็ไม่วิ่งนะ จอดดีกว่านะครับ มันได้มาได้มาก็นิดๆหน่อยๆได้ พอแต่ได้มาปุ๊บ ช่วงรถเราต้องเข้าอู่อีกครับ มันมีผลเสียหลายอย่างนะ แต่ธรรมดาครับรถใช้งานมันก็ต้องมีเสียกันบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องดูหน้างานที่มันเออไปวิ่งเนี้ยมันจะคุ้มไหมนะครับ เผื่อรถเรากลับมาเสียกลับมาเราต้องเอาเงินส่วนนั้นมาซ่อม บางทีไม่พอก็ต้องควักกระเป๋าเงินเก็บเราอีกครับ ก็ยังยืนยันยืนยันราคาเดิมนะครับ ถ้าถึงเดือนตุลาอาจจะตุลาพฤศจิกาพฤศจิกาน่าจะยังไม่ขายก่อนนะครับ ถ้าใครจะมาซื้อช่วงนั้นก็น่าจะขนข้าวเสร็จก่อนนะครับ ขนข้าวเสร็จก่อนก็เปิดขายอีกทีนะครับ รถผมหลายปีก็จริงครับ ก็ดู ดูแลเองมาตลอด ก็เพิ่งมาจ้างเขาขับนี่แหละครับ จ้างเขาขับตอนเกี่ยวข้าวปีที่แล้วก็จ้างมาตลอด ก็ระยะเวลาไม่กี่เดือนครับ เอ่อ ตอนจ้าง เอ่อ ขับ ขนข้าวก็พฤศจิกา พฤศจิกาเนาะ พฤศจิกาเสร็จก็มาธันวา จ้างขนดินต่อ ธันวา ธันวา มกรา กุมภา มีนา ห้าเดือนแล้ว เมษา เมษา พฤษภา พฤษภา น่าจะประมาณเจ็ดเดือนครับ จ้างขับ มิถุนากรกฎา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา อันนี้เริ่มจะมาขับเองตอนมิถุนาครับ มิถุนากรกฎาเนี่ย ขับวิ่งงานอยู่ภาชี ก็เรื่องสีเรื่องอะไรมันก็ตามการใช้งานอยู่แล้วครับ แต่ว่าสีผมไม่ซีดนะ ดู ดูจากสีแดงนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ รุ่นที่ออกหลังผมประมาณ ปีหนึ่งหรือสองปีอ่ะ สีมันจะซีด สังเกตดูได้เฟืองเกียร์ถอยแตกครับ ก็เปลี่ยนไปแล้ว จากที่ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูแบตก็เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นลูกใหญ่ ตัวนี้ก็เป็นถุงเกียร์ เก่านอกนะครับ แพงเอาเรื่องอยู่นะครับผมซื้อมาพันสองอะ อะไรที่ผลิตเองไม่ได้มันก็มักจะแพงธรรมดา ผมก็งง อันนี้ก็ปิดไว้กันฝุ่นนะครับ ก็มีแต่ตรงนี้แหละที่เข้าก็ปิดไว้ครับไม่ ไม่เข้านะครับไม่มีฝุ่นเข้า ตามเบรกมืออะไรก็ไม่มีนะครับ ผมอุดไว้อย่างดีแล้ว ก็ เจ็ดสิบสามครับเปิดราคาต่อรองได้แต่ ถ้าใครว่าแพงก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านได้ครับ ฝาครอบนี้ก็เป็นหมื่นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ จะไปหาราคาห้าหกพันสภาพดีๆก็ไม่มีแล้วนะครับ บอกไว้ก่อน งานราวไฟ ก็ข้องอสีหลุมก็ดูครับรายละเอียด โค้งสวย ดูรอยเชื่อมแล้วกัน บางคนอาจจะว่าซื้อรถใหม่ดีกว่าอ่ะรถใหม่ก็ดีกว่าครับ ของใหม่มันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าคุณต้องไปเสี่ยงดวงนะครับไม่รู้ว่ามันจะได้ดีหรือตาดีได้ตาร้ายเสีย โดนอะไรวะเนี่ย โอ้หมดหลายครับ ไหนลองดูซิว่ามันจะสตาร์ทติดไหม ปิดดู เงียบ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  อ้าว ติดนะครับผม ติดแล้ว เดี๋ยวให้มัน น้ำมันเครื่องมันหล่อเลี้ยงรันเครื่องก่อนแล้ว คอยเบิ้ลนะครับ บางคนสตาร์ทเครื่องแล้วเบิ้ลเลยไม่ใช่นะครับมัน แต่สำหรับรถคันไหนที่มีปัญหากับปั๊มอ่ะมันต้องเบิ้ลนะครับ มันต้องกดคันเร่งด้วยนะครับสตาร์ทครั้งแรกถึงจะติด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มามาเบิ่งรถสตาร์ทบ่ติดครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ